ไดสามมันไม่ใช่ไดสามพี่ริวข้ามไปอีกนะ
ใช่ เพราะว่านั่นแหละ
ตึงตึงตึง
เนี่ยมึงเอาผมไปเล่นด้วย ทำไมต้องดอดัดได้ดอแดชอีกแล้ววะ
เออหรือมึง ถ้ามึงตายกับคุณด่านนี้ ไม่ได้ละคุณต้องต้องไปทัดทิสใหม่ละ
มันต้องมีพัฒนาการนะบูน
ใช่คุณกินกลางไว้คุณ คุณจะอยู่ท้ายกับหน้า หน้านี่คุณต้องพ่วงดวงมาด้วยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยพี่พี่ฟังมาแล้ว
มึงเอาตัวอะไรมาเนี่ยเร็ว
อะไรนะ
มึงเอาตัวอะไรมา
ตัวหลักตัวหลัก
ตัวไก่มาเพราะว่าไอ้บูนแรงกูสาม
ได้เดี๋ยว
ยังไงอะครับ โอเค โอ้โหเบียดกัน โดนทับแบนแล้วมั้ง โอ้โหชิปหายอยู่ริมโซน
ไม่อย่าดันอย่าดันได้ปะ
มีอะไรอันนั้นเคยดีลูก
โอ้โห
เชียวเชียวเชียวตอนนี้เชียวเชียว
เล่นมาละ
ไอ้ด่านนี้มันยังไงวะเนี่ยฮะ
เอาไอ้นี่ลูกค้า
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
นี่เหรอ
อย่างนี้ไม่ดีแล้วว่ะกูว่าไอ้นี่ไม่ดีแล้ว
เชียวเชียวที่สองครับ
กูอยู่ท้ายสุด
ที่สองครับ
อย่างนี้ไม่ดีแล้วอย่างนี้ไม่ดีแล้วเพื่อน
เข้าละ
กูเข้าแล้ว
ส่งมาทางเฟซ
เออ บน มึงไม่เข้าอีกแล้วเหรอบน
เออ
คืออ๋อ
จะทำวงไหนอ่ะ
คุณไม่เข้าใจ
อ่ะงั้นผมแอดตัวที่พี่ริวจะเข้าอ่ะเดี๋ยวพี่ริวมา
เบียดไม่ได้เบียดแล้วมันเด้งออก
คุณต้อง
พี่ริว
ฮะฮะฮัลโหล
ผมแอดตัวที่พี่จะเข้าแล้วแล้วพี่มาพี่ก็เข้าไอพี่เชิญผมเนี่ยเดี๋ยวผม
คุณต้องหัวไหล่กระแทกเขาเว้ยบุญ
เออได้
ไอ้เหี้ยกูไปว่าแล้วนี่คือพวกมึงก็เล่นกันสามคน เออเอาไงดี
โอ้ยที่เรามันยาวเลย
เล่นก็ได้เพื่อน เดี๋ยวครั้งหนึ่งกูไปนอนแล้วง่วงนี่
อืม
จบแล้วตีแตกเลย
กล้วยเชอรี่
กล้วยเชอรี่มีอยู่สองอันเนี่ย
กล้วยเชอรี่กล้วยเชอรี่เชอรี่กล้วยเชอรี่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมังกรส้ม
เฮ้ยกูโดน
เท่าไหร่แล้วสี่แล้ว
ใครคนหนึ่งอ่ะ
มีผมมีพี่มีพี่ริว
โอเคเชอรี่
ก็หมงก็กลายเป็นสี่
เพื่อน
ให้โบทเล่นด้วยนะโบทจะได้เข้า
ก็กูบอกให้มึงมาเล่นกับพวกเขาไง
เออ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 
เฮ้ย
แตงโมกล้วย
โบทเล่นด้วย
แตงโมกล้วยเชอรี่
แตงโมกล้วยองุ่นเชอรี่แตงโมกล้วย
แตงโมกล้วย
แตงโม
จริงๆ
ตัวอะไรมา
อะไรนะ
แตงโม
ได้หนึ่งอ่ะ
กล้วยเชอรี่
รหัสนี้มีป่ะเนี่ยมีเพื่อนปะ
ก็ที่เล่นเมื่อกี้
แตงโมกล้วยเชอรี่ที่กูเอง
ก็ตัวที่เล่นเมื่อกี้เล่นแล้ว
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยตายเยอะอยู่นะ
อะไรวะ
หายวับ
ลัชลัชอะไรอ่ะลัชเป
ส้มองุ่น
ปี้อะไร
รหัสรหัสที่ไม่มีไอ้เหี้ย
ส้มองุ่นกล้วย
ฮะ
ไหนวะรัดรัดอะไรไม่ไม่มีกูรู้
มันไม่มีเพื่อนแต่มึงไปดูประวัติดิประวัติ
อ๋อดูประวัติได้เหรอ
เออ
ส้มองุ่นส้มองุ่น
ประวัติอ่ะแล้วก็แอดอ่ะ
อ๋อรัด
ส้มองุ่นแตงโมเชอรี่คืออันไหน
นี่
อ๋อเฮ้ยเอ้ยเกือบตกเฮ้ยยังไม่หมดเหรอ
สามวันเว้ย
โอ้เออ
อีกสามวันกูจะเปลี่ยนชื่อได้แล้วเว้ยเย่เย่
มึงเล่นอีกตาหนึ่งให้มันขึ้นเล่นให้มันขึ้นอ่ะใจหนึ่งก็เสร็จแล้ว
กูกูเล่นเนี่ยฮะ
ฮะ
คืออะไรคือการตกเหรอ
ก็ถ้าใจหนึ่งถ้ามันขึ้นใจหนึ่งก็เสร็จแล้วตัวมึงอ่ะ
ที่หนึ่งส่งท้ายดิ
มึงไปปรับเป้าปรับที่อะไรก่อนไป
ไม่กดไปเลย
ฮะ
ไม่กดไปเลยก็ได้ครับอันนี้คือมีใครเล่นหรือว่า
เนี่ยโบยโบยผมมาแล้วเนี่ยได้ครบห้าพอดีพี่
ลัชบอยนาจา
พูดไปไงกี่ทางนะป๊อปคอร์นอ่ะ
ก็หลายถังอยู่ไอ้
อะไรวะคืออะไรวะ
เชิญผม
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
นั่งดูเล่นนั่งแดกป๊อปคอร์นดูพวกเราเล่นไอ้สัตว์
เชิญผมหน่อย
ไอ้ด่านนี้วิ่งอย่างเดียวไม่สน
ตอนนี้โคตรทำเมลอ่ะ
โอเคเอาเรียบร้อยกูตกวิ่งสิครับรออะไร
เหี้ยละ
เดี๋ยวกูมา
เจฟยังอยู่ใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยด่านด่านนี้มันต้องวิ่งสู้ฟัดเว้ย
อุ้ยเหี้ยโดนไม้ดันเฮ้ย
โอ้ยสวยมาก
ไอ้เหี้ยโดน
โอ้ยกูสวยกูสวยกูสวย
ที่สาม
โอ้ยกูเข้าว่ะที่สี่ว่ะโอเบฟอยู่หน้ากูไง
กูกูจบละกูโดนไม้ดันจับจะเข้าเส้นชัยแล้วอ่ะอ่ะตกอีกแล้ว
สู้สู้
โอ้สู้เหี้ยอะไรตายแล้วอย่างเงี้ย
คนเดียว
ไอ้เหี้ยจะเข้าอยู่แล้วไอ้สัตว์โดนไม้ผลักแบบโอ้โห
เอ้ย
หมดความขลังเลยว่ะยูนิคอร์น
ความขลังหายวับ
สู้เพื่อน
ขออย่าให้เป็นด่าน หาง
เพิ่มด่านหลังพึ่ง
อ่าเบส
โอ้โห
สู้ๆเพื่อน
ว่าแล้ว
กูไม่ถูกถูกโฉลกกับฟุตบอลด้วยดิ
มันต้องชนะแล้ววะ
อยู่สีอยู่สีน้ำเงินวะ
กูจะเป็น ผู้เฝ้าประตูให้เองเพื่อนสู้เขา
โอ๊ย
เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหกูยับยับหมา
โอ้โห เฮ้ยไม่มีใครเฝ้าประตูสีเหลืองไป
มีแค่คนเดียว
มีคนมีคนนึงมีคนนึง
โอ้โห
โอ้โหยิงยาวยิงยาว
เฮ้ย
เฮ้ยจะเข้าแล้ว
ลงไป
สองลูกไหมโอ้ยสองลูกสวยอยู่เพื่อน โอ้ยสวยสวยกูเฝ้าประตูให้กูเฝ้าประตูให้ สู้สู้
กูมงอย่างเดียวละ
มีคนมามีคนมา ลูกบอลมาลูกบอลมา เออ
ยังคนอื่นอยู่อะ
เออ ไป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 เฝ้าประตูให้เพื่อน อย่าให้มันเข้าเป็นพอ มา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  มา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  หวาดเสียวจังวะ เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ลงไป มันติดขอบประตูหาพ่อไงสัส
<laughs> เฮ้ยอีกลูกหนึ่งอยู่หน้าประตูเรา
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
วัด
ดันไปดันไป
หวาดเสียวชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเล่นฝั่งนู้นเยอะๆนั่นแหละเพื่อน ลงอีกลูกหนึ่ง
เออลงไปหนึ่งลูก
เออ
กูเป็นสีเหลืองกูโดดลงโกตัวเองละ
สวยจัดสวยจัด
กูโดดลงโกตัวเองแล้ว หมดลุ้นเลย
เออ
โอเคกูโดดลงโกแล้ว
ยี่สิบวิว่ะเอาละ
ไม่เป็นคนเต้นอะไรเฮียกูโยนละ เอฟ เค เลยเฮีย
เออเอาไปเดี๋ยวเฮีย
เจ็ดวิว่ะหกวิ
สิ้นหวังไปซ้ายสัตว์
เออกูเล่นมั่ง กูอยากเล่นด้วย มา ที่หนึ่งมันอยู่แค่เอื้อมว่ะ
สิ้นหวังไหม เหลือหกคนไหมเนี่ย
กูว่าแม่งจับหางแน่เลย ไม่จับหาง
ด่านเมาเทนแม่งไม่ค่อยมีละ หมาเมาเทนแม่งหายไปละ
ไม่จับหางก็จัมชาโดเอ้ยโชดาว อ่าเห็นไหมกูว่าแล้วไม่จับหางก็โชว์ดาว
ไอ้เหี้ย
Holy shit
ชอบเลยไอ้เหี้ย
อ่าแล้วคนเดียวนี่อย่างเซ็งอ่ะ คนหางอยู่ไหนอ่ะเพื่อน
เนี่ยโอ้โห
อยู่วนวนอยู่
โอ้โหวนเก่งด้วย
อุ้ยเรียบร้อย
เวลากูจับพลิกได้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เบฟอยู่ไหนอะเพื่อน
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเราเป็นเพื่อนแล้วแม่งรู้ไงสัตว์เอ้ย
<laughs> อ้าว โอ้โหกูนึกว่ามันจะตกมา จะวิ่งอีกวนอีกนานไหมน่ะ โอเค
อุ้ย
เฮ้ย
การกันหนีอุ้ย
การมึงหนีกูไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห มันต้องเล่นแบบมีชั้นเชิงหน่อยวะเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ย
นี่ไงฉันเจอฉันเจออย่าฉันเจอไงหรอ
ไวจังวะการ ที่หายอะ สู้เพื่อน
เอ้ยห้าสิบวิ
มันอยู่ที่ว่าไอ้คนเป็นหางมันจะเดินพลาดตอนไหนไปล้มตอนไหนอะไม่ไม่แย่งไม่ได้
แม่งเอ้ยลำบากแล้วอ่ะ
เพราะ speed เกมพี่นี่มันเข้ากันเว้ย
โอ้ไม่เหมือน Dead by Daylight เนี่ยแย่ว่ะ
โอ้โห
เนี่ยล้มแล้ว โอ้ยจังหวะนัวจังหวะนัว
โอ้โห
อยู่ที่เบบครับจังหวะนี้สามสิบวิสุดท้ายครับคุณเบบจะรอดหรือไม่เรามาติดตามชมกันนะครับ นี่
โอ้โหอย่างเซียน
โอ้โหปักตกอย่างนี้เสร็จการ์ดเรียบเปล่าเรียบร้อยครับการ์ด
โอเค โอ้โห
โดนแย่ง อยู่ที่ใครครับอยู่ที่หมาป่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยสิบวิ
ไก่ครับอยู่ที่ไก่ครับ ห้า สี่สาม
จบละ
ไก่ชนะละ เฮ้ยการ์ด
โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิวะเพื่อน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ กูบอกแล้วมันเล่นแบบมีชั้นเชิง
ไก่มันโง่เกินไปหรืออะไรวะเนี่ย
ไอ้การนี่คือแบบแย่งแล้วได้เลยอ่ะ
มันต้องมีการแบบ ดูดักหน้าซะหน่อย
มึงคลิกซ้ายรัวเลยปะวะเมื่อกี้
กูคิดค้างเลยวะเพื่อน
ไอ้สัส
อ่า
กูสวยแล้วเว้ย
ไม่เสียแรง ไม่เสียแรงว่ะ